เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะคะ ความคืบหน้าในการลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมานะคะ กับผู้สื่อข่าวของเราคุณสุนิสาอ่วมมาค่ะ ผู้สื่อข่าว ASTV จังหวัดเพชรบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุนิสาคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ภารกิจในการลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตนั้นมีความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหนคะ
ขณะนี้นะคะก็กำลังลำเลียงร่างอีก2ร่างค่ะเพื่อที่จะขึ้นมายังเนินจุด 1,100 นะคะซึ่งจากเดิมนี่เมื่อวานช่วงเย็นนะคะก็สามารถลำเลียงมาได้เพียง1ศพเท่านั้นค่ะแต่ว่าขณะนี้ก็กำลังดำเนินการอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ถ้าดูจากสภาพอากาศที่บริเวณตรงนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
สภาพอากาศตอนนี้นะคะที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยท้องฟ้ามืดครึ้มตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็บริเวณจุดเกิดเหตุที่บริเวณเนิน 1,100 นะคะก็มีการรับแจ้งมาค่ะว่าตอนนี้สภาพอากาศยังปิดอยู่ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินงานมากน้อยแค่ไหนจนถึงขณะนี้คะ
ก็เป็นอุปสรรคเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะทั้งนี้นะคะก็ได้มีการประสานงานไป เพื่อทำฝนหลวงอะค่ะเพื่อที่จะ ยกเมฆให้เมฆยกตัวขึ้นนะคะเพื่อที่เฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กเนี่ยค่ะก็จะสามารถบินเข้าไปได้ยังจุดนั้นหากประสบผลสำเร็จนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ร่างทั้งสองร่างน่าจะใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่คะถึงจะมายังจุดที่นัดพบเอาไว้อะค่ะ
คงประมาณอีกหลายชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าจากจุดที่ เกิดเหตุนะคะมันเป็นบริเวณที่เป็นหุบเหวลึกแล้วก็มีทางลาดชันมากเลยค่ะต้องใช้ระยะเวลาเดินประมาณ4กิโลเมตรถึงจะถึงจุดเนิน 1,100 แล้วเมื่อมาถึงจุดเนิน 1,100 แล้วนะคะก็จะมีการเคลื่อนย้ายมายังจุดบริเวณเนิน 8,000 ขอโทษค่ะ
เนิน800
860 ค่ะอีกทอดหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเมื่อครบ3ศพนะคะเขาก็จะมีการ
ค่ะ
ลำเลียงโดยการนำเฮลิคอปเตอร์ค่ะเข้าไปขนย้ายมายังค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานแล้วก็มาชันสูตรอัตลักษณ์ ที่นั่นค่ะ
ค่ะ วันนี้ทางทหารดูจากสภาพอากาศที่ปิดแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ มีการประเมินไหมคะว่าน่าจะลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตครบทั้ง9รายภายในวันนี้เสร็จทันหรือไม่คะ
อาจจะทันนะคะในช่วงเย็นแต่ถ้ามีฝนตกหรือว่าสภาพอากาศย่ำแย่กว่านี้ก็คงจะไม่เสร็จสิ้นภายในวันนี้ค่ะ
ค่ะ อย่างที่คุณสุนิสาแจ้งว่าจะมีการประสานเพื่อที่จะทำฝนหลวงยกให้แม่ขึ้นไปเพื่อให้ท้องฟ้าเปิดมากขึ้น ตอนนี้กระบวนการในส่วนของขั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้กำลังเพิ่งได้ประสานไปค่ะก็กำลังรอเฮลิคอปเตอร์จากโครงการฝนหลวงที่จะนำมาปล่อยสารเคมีอะค่ะ
ค่ะถ้าคิดว่าประสานเรียบร้อยแล้วเนี่ยน่าจะดำเนินการได้น่าจะเป็นช่วงบ่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะช่วงบ่ายก็คงจะมีโอกาสมากขึ้นกว่านี้ค่ะเพราะขณะนี้ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่เลยค่ะ
แล้วก็ฝนตกต่อเนื่องด้วยใช่ไหมคะ
วันนี้ไม่มีฝนตกค่ะ แต่ว่าส่วนด้านนอกนี้ไม่มีฝนค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าด้านในนี่ก็อาจจะมีโปรยปลายบ้างค่ะ เนื่องจากสภาพภายในจะแตกต่างจากภาย จุดบริเวณของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ
ก็คือบริเวณหุบเขาจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะสภาพอากาศค่อนข้างจะเลวร้ายพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ ก็จะมีการแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทุก 3-5 นาทีเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นพอสักพักหนึ่งท้องฟ้าเปิดเพียงไม่ถึง2วินาทีค่ะ
ค่ะ
ท้องฟ้าก็จะปิดแล้วค่ะ ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้สลับกันไปมา
ค่ะ
จนเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถดำเนินการได้ค่ะว่าท้องฟ้าจะเปิดเวลาไหนแล้วก็ปิดเวลาไหน
อ๋อ
เพราะว่าจะ แล้วก็ไม่สามารถนำเฮลิคอปเตอร์เข้าไปยังจุดได้ในขณะที่ฟ้าเปิดอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับแนวทางพอเห็นเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างหนักทุก 3-5 นาทีเจ้าหน้าที่เขาได้บอกแนวทางไว้ไหมคะว่าถ้าหากว่าในวันนี้ไม่สามารถที่จะเก็บกู้ร่างของผู้เสียชีวิตได้จะมีการยุติการค้นหาหรือว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้เมื่อเวลาใดคะ
คงยังไม่ยุตินะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้ทำเนินเพิ่มบริเวณจุด
ค่ะ
860 แล้วค่ะ ซึ่งจุดนั้นมีโอกาสที่ฟ้าจะเปิดมากกว่าเนิน 1,100 หรือว่าจุดเดิมที่อยู่บริเวณ 900 อะค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะเอาละค่ะขอเป็นกำลังใจให้บรรดาเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติภารกิจนะคะรวมถึงคุณสุนิสาด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะคะในการที่จะลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตทั้ง9รายขึ้นมาได้อย่างที่อุทยานแห่งชาติเขาแก่งกระจานนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าสภาพอากาศค่อนข้างจะปิดแล้วก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าอย่างที่คุณสุนิสาบอกอากาศค่อนข้างแปรปรวน
ค่ะอย่างที่แม่ทัพภาคที่1ได้กล่าวไว้เมื่อวานนี้ว่าเรื่องของความปลอดภัยนั้นจะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตเพราะว่าไม่อยากที่จะให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเป็นครั้งที่3ยังไงก็ต้องภาวนาให้วันนี้ท้องฟ้าเปิดเพื่อที่จะนำร่างทหารหาญทั้ง9ทั้ง8รายรวมถึงพลเรือนทั้ง1รายกลับมาให้ญาติพี่น้องได้บำเพ็ญกุศลค่ะ
ค่ะเอาละ